สวัสดีครับ เบนนะครับจากนิวัฒน์มอเตอร์ร้อยเอ็ดนะวันนี้อย่างที่บอกจะมาเป็นสาระสาระนิดนึงนะครับวันนี้ก็จะเกี่ยวกับเรื่องในส่วนของพรบ ภาษีแล้วก็ประกันภัยว่าแต่ละอย่างคืออะไร ต่างกันยังไงแล้วแต่ละอย่างสำคัญยังไงนะครับเดี๋ยววันนี้จะพา ดูรายละเอียดกันนะทั้งสามอย่างเลยว่าทำยังไงแล้วแต่ละอย่างมีความสำคัญในการใช้รถของเรายังไงนะยังไงก็เดี๋ยวน้องเว้น มอนิเตอร์เสียงให้พี่ด้วยนะ ก็ทีนี้ทั้งสามอย่างนะครับผมจะให้ดูก่อนอย่าสับสนนะอันเนี้ย เรียกว่าป้ายภาษีนะครับใบที่เราติดอยู่หน้ารถเนี่ยอันเนี้ยเรียกป้ายภาษีลูกค้าหลายๆคนเรียกว่าพรบถามว่าผิดไหมก็ไม่ผิดหรอกแต่ว่าจริงๆของมันคือ ป้ายภาษีนะครับตัวนี้ป้ายภาษีที่เราเสียกับกรมการขนส่งทางบกนะเนี่ยเป็นของกรมการขนส่งทางบกนะครับกระทรวงคมนาคมส่วนตัวนี้จะเป็นพรบ นะครับตัวนี้เป็นพรบนะก็คือพรบกับประกันภัยหน้าตาจะคล้ายๆกัน นะครับเนี่ยจะคล้ายๆกันก็คือพรบ ก็คือประกันภัยภาคบังคับส่วน ประกันภัยก็จะเป็นประกันภัยภาคสมัครใจทั้งสองอย่างนี้ออกโดยบริษัทประกันภัยนะครับสังเกตที่หัว สังเกตที่หัวจะเป็นนะครับเป็นบริษัทประกันภัยทั้งสองเลย สังเกตไหมครับ อ่าทั้งตัวนี้ประกันภัยนะตัวนี้พรบซึ่ง มันแตกต่างกันยังไงเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังก็คือว่าในเมื่อมันออกจากบริษัทประกันภัยเหมือนกันแล้วมันทำหน้าที่ต่างกันยังไงนะครับซึ่งอย่างที่บอกวันนี้ก็จะเป็น ไลฟ์ที่จะ ให้ความรู้โดยเฉพาะสำหรับลูกค้าที่เข้ามาดูเข้ามาดูย้อนหลังเดี๋ยวทำ time stamp ไว้ให้ในคอมเมนต์นะครับสามารถเลื่อนดูได้ในแต่ละช่วงเลยส่วนลูกค้าที่เข้ามาดูใน YouTube ก็จะมี time stamp ให้นะครับนะอ่ะงั้นขอเริ่มเลยไม่เสียเวลาเนาะไม่เสียเวลาวันหยุดของทุกท่านนะครับผมขอเริ่มจากสิ่งที่เราต้องมีก่อนสิ่งที่เราต้องทำเป็นอันดับแรกก็คือพรบพรบก็คือประกันภัยภาคบังคับที่ทาง สำนักงานไอ้กรมการขนส่งเนี่ยกระทรวงคมนาคมบังคับให้เราทำพรบก่อนถึงจะต่อภาษีได้แล้วทีนี้พรบคืออะไรพรบจะเป็นในส่วนของการประกันภัยคุ้มครองผู้ประสบภัยนะครับจะไม่ได้คุ้มครองทรัพย์สินหรือรถยนต์หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับพรบคือพระราชบัญญัติ การเดินทาง ทางบก ซึ่งตัวนี้จะเป็นประกันประกันภัยภาคบังคับถ้าเราไม่ทำพรบจะไม่สามารถต่อภาษีได้นะมันเกี่ยวข้องกันถ้าไม่ทำพรบตัวนี้จะต่อภาษีไม่ได้ซึ่งพรบตัวนี้จะคุ้มครองผู้ประสบภัยก็คือ คุ้มครองคนที่ประสบอุบัติเหตุจากรถของเราไม่ว่าจะเป็น ตัวเราเองหรือไม่ว่าจะเป็นคนที่เราขับรถไปชนนะครับหรือเขาขับรถมาชนเราแล้ว เราประสบอุบัติเหตุตัวนี้พรบก็จะคุ้มครองเราซึ่งในความคุ้มครองเนี่ย ก็จะมี แตกต่างกันไปนะครับเนี่ยจะมีจำนวนเงินเขาจะระบุไว้ให้อยู่ผมขอไม่ลงรายละเอียดแล้วกันนะมันจะมีจำนวนเงินว่าคุ้มครองอะไรยังไงอันนี้ลูกค้าสามารถไปดูในส่วนของพรบของตัวเองได้นะครับเราเราต้องต่อพรบก่อนนะครับถึงจะต่อภาษีได้ซึ่งการต่อพรบเราต้องไปแจ้งกับ ไปขอต่อกับส่วนมากเราไปต่อกับตลอตลอนะครับตรวจรถเอกชนจะง่ายที่สุดเขาก็จะออก ใบแบบนี้มาให้แล้วเวลาต่อภาษีเขาก็จะเอาหางพรบ อันนี้คือหางพรบนะครับผมฉีกให้ดูเลยคือพรบตัวนี้หมดอายุแล้วใบเดิมนะเลยเอามาให้ดูได้เราจะเอาตัวนี้ ตัวหางพรบ แนบกับ สำเนาหน้าเล่ม ไปต่อทะเบียนที่ขนส่งหรือถ้าเพื่อความสะดวกสบายลูกค้าไปทำพรบที่ตลออยู่แล้วนะครับไปทำพรบที่ตลออยู่แล้ว <laughs> นะอย่าลงนะอ่า ไม่ไม่ไม่สับสนเนาะเพราะว่าเวลาไปทำพรบเนี่ยส่วนมากขนส่งจะไม่ได้รับทำนะครับจะเป็นการทำของบริษัทประกันภัยอย่างที่ผมบอกซึ่งถ้าจะง่ายเราก็ไปทำกับตัวตัวแทนประกันก็ได้แต่ถ้าให้มันครบวงจรเลยอ่ะเราไปที่ตลอตรวจรถเอกชนให้เขาทำพรบให้แล้วบอกเขาต่อภาษีให้เราถ่ายหน้าเล่มให้เขาอย่าเอา สำเนาคู่มือเล่มตัวจริงไปนะครับถ้าเกิดสูญหายตัวนี้ มันจะส่งผลเสียกับตัวเราเองในการ ซื้อขายรถในอนาคตหรือการจัดไฟแนนซ์รีไฟแนนซ์มันจะยากนะครับอ่าถ่ายสำเนาหน้าเล่มไป แล้วทีเนี้ยเขาก็จะเอาหางพรบนี่แหละ ไปต่อ หรือถ้าเราไม่อยากต่อกับตลอไม่อยากเสีย ค่าดำเนินการสามร้อย ห้าร้อยก็ว่ากันไป เราได้พรบมาแล้วเราก็ถือหน้าเล่มของเรา แนบไปกับหางพรบตัวนี้เข้าไปต่อที่สำนักงานขนส่งของแต่ละจังหวัดต่อที่ไหนก็ได้ครับจังหวัดไหนก็ได้หรือ อย่างร้อยเอ็ดของเราจะมีในส่วนของบริการล้อเลื่อนต่อภาษีเนี่ยเราเอาหน้าเล่มกับพรบหนีไปด้วยกันเข้าไปตรงล้อเลื่อนต่อภาษีเลยยื่นให้เขาเขาก็จะทำ ป้ายภาษีตัวนี้มาให้เราเราก็จะได้ป้ายตัวนี้ไปติดหน้ารถนะครับแล้วส่วนมากที่ตำรวจเรียกตรวจ ก็คือ ตัวนี้ อ่าสังเกตนะครับตำรวจเขาจะดูว่าเราต่อภาษีไหมเขาไม่ถามว่าเราต่อพรบไหม นะครับถามว่าพรบกับภาษีจะหมดพร้อมกันไหม ตอบว่าเป็นทางได้หมดพร้อมกันและไม่พร้อมกันขึ้นอยู่กับว่าเราทำพรบ แล้วเราไปต่อภาษีเลยไหมสมมุติว่าเราทำพรบวันนี้ แล้วเราไปต่อภาษีเลย ตัวพรบกับภาษีก็จะหมดพร้อมกันแต่ถ้าสมมุติว่าเราทำพรบไว้วันนี้แต่ภาษีเรายังไม่ขาดคือมันสามารถต่อล่วงหน้าได้สามเดือนนะครับภาษีเนี่ยสามารถต่อล่วงหน้าได้สามเดือนแต่พรบเราทำตอนไหนก็ได้นะทำคุ้มไว้กี่ใบก็ได้แต่มันก็ไม่ไม่จำเป็นอ่ะอ่าเราก็คือมีไว้ใบเดียวเราทำตอนไหนก็ได้ถ้าสมมุติว่าเราต่อพรบวันนี้ทำพรบไว้วันนี้แล้วเราไปต่อภาษีอีก อาทิตย์หน้าหรือเดือนหน้าเนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่าพรบของเราจะหมดก่อนภาษีซึ่ง วันหมดอายุของพรบนะครับเราก็จะดู ในส่วนของพรบเลยตรงนี้เนี่ยมันจะมีวันหมดอายุไว้ให้อยู่เอาไปแล้วไม่เป็นไรอ่ามันก็จะมีวันหมดอายุไว้ให้อยู่นะครับเราสังเกตตรงนี้นะส่วนภาษีอ่าต่อไปเราก็จะมาในส่วนของภาษีและได้พรบมาไปต่อภาษีก็จะได้ใบนี้มาติดหน้ารถซึ่งวันหมดอายุก็คือวันที่เราจดทะเบียนมันจะหมดในทุกๆปีอ่าก็จะดูตามนี้เวลาที่ตำรวจเราเข้าด่านตำรวจเขาก็จะดูตรงนี้ว่าหลักๆเขาจะดูก่อนพศขาดไหมอ่าพศไม่ขาดเขาก็จะไปดูวันที่ วันที่ตรงไหนอ่าวันที่ตรงนี้นะเราก็จะดูทะเบียนว่าตรงไหมนะครับ อย่าเอาป้ายภาษีที่ไม่ตรงกับป้ายทะเบียนไปติดหน้ารถนะครับตัวนี้มีความผิดร้ายแรงนะครับตัวนี้ความผิดร้ายแรงนะผมไม่ได้หามาว่ามันเป็นความผิดอะไรยังไงมาตราไหนแต่ผมบอกว่ามันร้ายแรงเป็นเรื่องของการปลอมแปลงเอกสารนะครับนะอ่ะส่วนถามว่าตัวนี้มีไว้ทำไม ถ้าตัวป้ายภาษีก็เอาง่ายๆมันจะเหมือนกับเป็นค่าธรรมเนียมที่เราใช้รถในแต่ละปีซึ่งเราเสียภาษีให้กับทางรัฐ นะครับอ่ะก็คือว่าเหมือนกับเรียกว่าอะไรล่ะภาษีบ้านภาษีอะไรแหละเอาง่ายๆมันต้องเสียภาษีอ่ะแต่ถ้าจะให้พูดง่ายๆมันก็เหมือนเป็นค่าธรรมเนียมที่เราใช้รถใช้ถนนอ่าเพราะว่าภาษีตัวนี้ก็จะไปบำรุงทั้งในส่วนของถนน อ่าบำรุงในส่วนต่างๆนั่นแหละเกี่ยวกับที่เราใช้รถใช้ถนนนะครับจะเป็นองค์กรต่างๆก็ว่ากันไปตัวเนี้ยอ่าก็คือเป็น อ่าเรียกว่าอะไรนะเป็นค่าธรรมเนียมในการใช้รถของเรานะครับนะอ่าเมื่อสักยี่สิบปีที่แล้ว ผมเคย อ่ารถไม่ได้ต่อภาษีไม่ได้ต่อพรบเลยแล้วตอนนั้นมันเป็นวันหยุดแล้ว โดนด่านนี่แหละตำรวจเขาเลยบอกว่าเออช่วงนี้วันหยุดปีใหม่ที่ผ่านมาเลยตอนนั่นแหละ อ่าเกือบยี่สิบปีที่แล้วนะครับภาษีขาดพรบก็ขาดตอนนั้นเป็นเด็กไม่รู้เรื่องคุณตำรวจเลยบอกว่าเนี่ยน้องภาษีอ่ะมันต่อไม่ได้แล้วเนี่ยเดี๋ยวพี่เรียกว่านะปรับเงินก่อนแต่ว่าพี่แนะนำให้น้องไปทำพรบไว้ก่อนประกันภัยภาคบังคับเพราะว่าถ้าเกิดเหตุอะไรมาอย่างน้อยๆตัวพรบยังคุ้มครองผู้ประสบภัยได้ยังคุ้มครองน้องได้ถ้าเกิดอุบัติเหตุอ่าอันนี้ทางตำรวจแนะนำผมมานะอันนี้เมื่อสักประมาณเกือบยี่สิบปีที่แล้วนะครับตอนยัง สมัยวัยรุ่นวัยรุ่นอ่ะอ่า ทุกวันนี้รุ่นไหมวะ <laughs> อาจจะรุ่นรุ่นเลยมาไกลแล้วนะครับนะอ่ะตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็แค่ ทีเนี้ย ก็แค่ว่าอยากชี้แจงให้ชัดเจนว่าตัวนี้คือป้ายภาษีนะที่ลูกค้าเรียกว่าพรบขาดพรบขาดป้ายพรบเนี่ยอันนี้คือพรบมันคนละอย่างกันนะครับตัวนี้คือป้ายภาษีที่เราติดไว้กระจกหน้ารถให้ตำรวจตรวจว่าภาษีขาดไหมเนี่ยอันเนี้ยคือ ป้ายภาษีอ่าส่วนพรบจะเป็นประกันภัยภาคบังคับนะครับนะไม่สับสนนะอ่าใครที่ดูอยู่นะครับอ่าเรียกเรียกผิดเรียกถูกไม่เป็นไรแต่อยากให้เรียกว่าอะไรล่ะชี้แจงให้เข้าใจอ่าเรียกแบบไหนก็ได้ไม่ผิดครับแต่ว่าอยากชี้แจงเข้าใจว่าตัวที่ติดหน้ารถคือป้ายภาษีอ่าส่วนพรบจะเป็นประกันภัยภาคบังคับที่เราต้องทำพรบก่อนที่จะต่อภาษีอ่านะครับสำหรับ ส่วนสำคัญที่ต้องทำนะอันนี้เป็นภาคบังคับทั้งสองอย่างเลยนะครับเพราะว่าถ้าไม่ทำสองอย่างนี้ อันนี้ถ้าตำรวจขอตรวจพรบถ้าพรบหมดอายุเราก็โดนปรับได้ส่วนป้ายภาษีถ้าเราใช้รถใช้ถนนโดยที่ ภาษีขาดหมายถึงว่าเรายังไม่ได้เสียค่าธรรมเนียมการใช้ประจำปีเราก็โดนค่าปรับได้เหมือนกันผิดกฎหมายนะครับอ่ะทีนี้จะเป็นในส่วนของภาคสมัครใจทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ไม่ผิดนะครับทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ไม่ผิดก็คือประกันภัยภาคสมัครใจ ไม่ว่าจะเป็นชั้นหนึ่ง ชั้นสอง สองบวกสาม สามบวกก็คือมีอยู่ห้าประเภทนะครับชั้นหนึ่งนะชั้นสอง สองบวก สาม สามบวก เอาง่ายๆทีนี้ก็ ภาคสมัครใจก็คือเราทำเองประกันภัยรถที่เราทำนะครับ ในส่วนของประกันชั้นหนึ่งเนี่ยถ้าเราทำต่อเนื่องทุกปีผมจำถ้าจำไม่ผิดน่าจะอายุรถได้สิบห้าปีมั้งอย่างรถเชฟโรเลตคูที่ผมใช้อยู่เนี่ยตอนนี้ปีที่สิบสองแล้วผมต่อประกันภัยชั้นหนึ่งต่อเนื่องมาทุกปีก็ยัง ต่อประกันภัยชั้นหนึ่งได้อยู่ยังไม่รู้ว่าเขาจะเขาจะไม่ให้ต่อตอนไหนนะแต่ตอนนี้สิบสองปีก็ยังต่อ ประกันภัยชั้นหนึ่งใช้มาเรื่อยๆได้อยู่นะครับเพราะผมไม่เคยขาดต่อประกันภัยชั้นหนึ่งเลยซึ่งประกันภัยชั้นหนึ่งดีในแง่ที่ว่าคุ้มครองทั้งคู่กรณี ผู้บาดเจ็บ ทรัพย์สินของคู่กรณี หรือทรัพย์สินต่างๆของราชการที่เกิดอุบัติเหตุจากรถของเราคุ้มครองตัวเราคุ้มครองรถเราซ่อมรถเรานะครับแต่ว่าหลักๆในการคุ้มครองค่ารักษาพยาบาลเนี่ยส่วนมากเขาจะไปเรียกร้องกับทางพรบนะครับอย่างเวลาชนมาก่อน ตัวแทนประกันจะถามก่อนเลยมีพรบไหมบางทีถ้าอย่างที่ผมบอกครับพรบกับภาษีมันขาดไม่พร้อมกันถ้าภาษียังไม่ขาดแต่พรบเราขาดแล้วแล้วเกิดอุบัติเหตุช่วงนั้นนะ บางทีประกันเนี่ยเขาก็จะมีแบบเออต้องไปเรียกร้องกับพรบนะอะไรอย่างเงี้ยอ่ามันก็จะ ก็จะมีความวุ่นวายเพิ่มขึ้นแต่ความจริงแล้ว ประกันภัยก็ต้องคุ้มครองบุคคลภายนอกด้วยเหมือนกันนะครับเนี่ยความเสียหายต่อชีวิตร่างกายหรืออนามัย นะเฉพาะส่วนแต่อันนี้จะเป็นเฉพาะส่วนเกินของวงเงินพรบก็คือเอาง่ายๆว่าเขาจะต้องไปเรียกร้องกับพรบก่อน นะครับเนี่ยผมเลยบอกว่าต้องดูดีๆนะเช็คดีๆว่าพรบขาดพร้อมภาษีไหมแล้วประกันภัยทั้งสามอันนี้สามารถที่จะขาดคนละวันได้เลยนะเพราะว่ามันไม่สามารถบางทีไม่สามารถที่จะต่อพร้อมกันวันเดียวได้นะครับอันนี้ต้องชี้แจงก่อนเราต้องดูเราต้องจำว่าภาษีขาดวันไหนพรบขาดวันไหนประกันภัยขาดวันไหนซึ่งประกันภัยชั้นหนึ่ง ก็จะสบายในแง่ที่ว่าคุ้มครองทุกอย่างนะครับหรือแม้กระทั่งค่าสินไหมทดแทนทางนี้ผู้เสียหายสามารถเรียกร้องจากเราได้หรือถ้าเราเป็นฝ่ายถูกโดนชนเราสามารถเรียกร้องกับประกันภัยได้แล้วให้ทางบริษัทประกันไปไล่เบี้ยกับ คู่ผู้เสียหาย คู่กรณีของเราอ่าใช่คู่กรณีหรือบริษัทประกันภัยของคู่กรณีของเรานะครับนะอันนี้คือประกันภัยชั้นหนึ่งคุ้มครองทุกอย่างก็จะมี อ่ามันก็จะมีทั้งซ่อมอู่ซ่อมห้างนะอันนี้ก็เบี้ยก็จะแตกต่างกันไปแล้วก็จะมีในส่วนของ การ อ่าเรียกว่าอะไรล่ะ เหมือนอ่า เจาะจงผู้ขับขี่อันเนี้ยเบี้ยจะถูกลงสมมุติเจาะจงได้สองคนอาจจะเป็นผมกับภรรยาผมอย่างเงี้ยถ้าคนอื่นขับรถผมไปถ้าผมทำประกันภัยประเภทนี้นะถ้าคนอื่นขับรถผมไปประสบอุบัติเหตุตัวเนี้ยประกันก็ไม่คุ้มครองนะครับอ่าแล้วก็ที่สำคัญทุกประกันภัยทุกประเภทนะครับถ้าไม่มีใบขับขี่ประกันภัยไม่คุ้มครองนะครับถ้าไม่มีใบขับขี่ไม่ว่าจะยังไม่ทำใบขับขี่อายุยังไม่ถึงใบขับขี่ขาด อ่า สูญหายอะไรก็แล้วแต่ถ้าไม่มีใบขับขี่ก็คือ ประกันไม่คุ้มครองทุกกรณีนะครับนะอ่าอันนี้คือเป็นส่วนของประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับต่อไปจะเป็นในส่วนของประกันภัยชั้นสองเหมือนกันเลย หน้าตาเหมือนกัน ถามว่าแล้วจะรู้ได้ยังไง หลักๆดูจากค่าเบี้ยนะครับเบี้ยประกันเนี่ยเบี้ยประกันถ้าเป็นหลักหมื่นขึ้น ส่วนมาก ชั้นหนึ่งอยู่แล้วแต่ว่ามันก็จะมีชั้นหนึ่งที่ราคาถูกอยู่นี้แล้วลูกค้าต้องไปลองหาดูนะนะครับแต่โดยส่วนมากถ้าเป็นประกันภัยชั้นสองก็จะประมาณ ห้าพัน แล้วก็จะมีสองบวกก็ประมาณ หกเจ็ดพัน ประมาณนี้ชั้นสอง ชั้นสองจะคุ้มครองเฉพาะคู่กรณี ไม่คุ้มครองตัวเราเลยนะถ้าเราบาดเจ็บเรียกร้องจากพรบ อ่ารถเราชนถ้ามีชั้นสองถ้ารถเราชนเขาก็ไม่ได้ซ่อมรถเราให้นะครับอันนี้คือประกันภัยชั้นสองนะส่วน และแต่ว่ามันจะมีอ่ารถหายไฟไหม้อ่าตัวนี้มีรถหายไฟไหม้มีนะครับนี่คือชั้นสองนะคุ้มครองคู่กรณีของเรานะครับถ้าเราไปชนนะถ้าเราไปชนเขา ประกันภัยชั้นสองซ่อมรถให้เขาดูแล ดูแลผู้บาดเจ็บของเขานะครับของเราก็ไปเรียกร้องกับพรบเอาแล้วในส่วนของรถเราซ่อมเองในส่วนของตัวเรา รักษาตัวเองแล้วก็เรียกร้องกับพรบเอานะครับส่วนประกันภัยชั้นสองตัวนี้จะคุ้มครองรถของเราด้วยในกรณีที่เราเป็นฝ่ายถูก <laughs> นะครับในกรณีที่เราเป็นฝ่ายถูกและเกิดเหตุกับ ที่เป็นเรียกว่าอะไรล่ะยานยนต์เท่านั้น ยานยนต์นะยานยนต์นะครับนะอาจจะเป็นรถรถจักรยานยนต์หรือรถยนต์รถอะไรก็แต่ที่เป็นรถยนต์มีเครื่องยนต์นะอ่าอันนี้คือสองบวกจะคุ้มครองแต่คุ้มครองเราในกรณีที่เราเป็นฝ่ายถูก นะครับอ่าเอาง่ายๆเขาก็จะ ซ่อมให้เราก่อนแล้วเขาก็จะไปไล่เบี้ยกับทางบริษัทประกันของคู่กรณีนั่นแหละอันนี้คือชั้นสองกับสองบวกนะครับอ่าชั้นสามกับสามบวกเหมือนกันเลยเพียงแต่ว่าถ้าชั้นสามก็คุ้มครอง คุ้มครองคู่กรณีไปผู้บาดเจ็บอะไรไป แต่ว่าจะไม่มีรถหายไฟไหม้ นะอ่าชั้นสามไม่มีรถหายไฟไหม้คุ้มครองแต่คู่กรณีอย่างเดียวเลยของเราไม่เกี่ยวอะไรเลยเป็นประกันภัยที่ประหยัดมาก สอง สามพัน สี่พันก็ว่ากันไปแล้วแต่บริษัทแล้วแต่วงเงินในความคุ้มครองที่เขาทำให้นะครับนะตัวเนี้ยคุ้มครองแต่คู่กรณีเลยนะสำหรับประกันภัยชั้นสาม ไม่มีรถหายไม่มีไฟไหม้แต่ถ้าสามบวกก็จะเหมือนกับ สองบวกที่คุ้มครองรถเราด้วยแต่เราต้องเป็นฝ่ายถูกนะครับและเกิดอุบัติเหตุที่เป็นกับ ยานยนต์เท่านั้นนะยานยนต์นะมีเครื่องยนต์สามล้อ สามล้อเครื่อง <laughs> สามล้อปั่นสามล้อเครื่องจักรยานยนต์รถยนต์รถไถรถอะไรก็ว่ากันไปอ่านะครับอันนี้คือความต่างของประกันภัยทั้งห้าประเภทนะครับพอจะเข้าใจความต่างไหมถ้าสงสัยยังไงก็ โทรหาผมได้ครับสอบถามได้นะลูกค้าที่ออกไปแล้วมีคำถามเรื่อง อ่าพรบภาษีประกันภัยสอบถามได้นะครับบางทีเรา คือเราเราก็เข้าใจว่าบางทีลูกค้าอาจจะเข้าใจในบางส่วนแล้วเราอาจจะไม่ได้อธิบายอะไรบ้างสามารถสอบถามได้นะครับนี่ก็คืออ่าหลักๆพรบคือประกันภัยภาคบังคับที่เราต้องทำก่อนที่เราจะไป ต่อภาษีที่เป็นค่าธรรมเนียมในการใช้รถแต่ละปีของเราและหลังจากนั้นประกันภัยภาคสมัครใจก็คือตัวประกันภัยที่เราทำชั้นหนึ่งชั้นสอง สองบวกชั้นสาม สามบวกอันนี้ เราก็ไปทำตามความสมัครใจว่าเราจะทำชั้นไหนตามความคุ้มครองที่เราต้องการแล้วก็งบประมาณที่เรามีนะครับอ่ะก็ประมาณนี้ เอาง่ายๆว่าเป็น สาระ ให้ความรู้นะครับในช่วงหลังปีใหม่ นะก็คือเริ่มปีใหม่มาแล้วบางทีของบางคนอาจจะขาดไปแล้วไม่รู้ตัวสามารถทำได้เลยนะครับทำได้เลยนะตัวพรบเนี่ยถ้าไม่อยากสับสนสมมุติว่าพรบขาดแล้วแต่ภาษีเราจะขาดเดือนกรกฎาอย่างเงี้ยเราสามารถขอต่อพรบ ให้ถึงรอบ ขาดภาษีก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องต่อเต็มปีนะแล้วพอมันไปหมดพร้อมกันเราก็ทำใหม่พร้อมกันไป นะครับนะอ่าประมาณนี้นะ อ่ะนะครับสำหรับวันนี้ เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆในการ เอกสารต่างๆที่เราจะใช้ติดรถนะครับ ซึ่งเอกสารทั้งสามตัวนี้ ต้องอยู่บนรถนะครับนะ อ่าเป็นตัวจริงหรือสำเนาก็ได้ไม่เป็นไรแต่อ่าหน้าเล่มก็ต้องอยู่ด้วยนะแต่หน้าเล่มเนี่ยต้องถ่ายเอกสารไม่ควรเอาตัวสมุดคู่มือจดทะเบียนเอาไว้บนรถนะครับถ้าสมมุติคุณเอาสมุดคู่มือไว้บนรถแล้วสักรถหายถ้าเขามีบัตรประชาชนคุณเขาไปสามารถเซ็นโอนได้เลยนะอันนี้อันตรายมากตัวสมุดคู่มือคู่มือจดทะเบียนเล่มสีฟ้าห้ามเอาไว้บนรถเด็ดขาดถ่ายเอกสาร แนบไว้กับชุดพวกนี้นะครับตัวนี้ก็ติดหน้ารถไปที่เหลือก็เอาใส่แฟ้มเอาใส่อะไรไปในเก๊ะไป นะครับนะอ่ะสำหรับวันนี้เล็กๆน้อยๆเป็นความรู้นะครับนะ สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับกับ ช่วงไลฟ์สาระไลฟ์ที่เป็น L I K E ไลฟ์นะครับไม่ใช่สระไอรอเรือไม่โทนะ <laughs> ไลฟ์สาระนะครับเดี๋ยวเอาไว้เจอกัน ในรอบหน้าว่าจะมีสาระอะไรมาว่ากันสำหรับวันนี้ผมเบนซ์ นิวัฒน์มอเตอร์ขอลาตรงนี้ครับสวัสดีครับ